ขอความเจริญในธรรมจงมีแด่ชาว ETV ทุกท่าน ธรรมะกับตาลปัตรวันนี้ อยากจะเสนอเรื่อง สิ่งที่พระพุทธเจ้า ท่าน เอามามอบให้กับชาวโลกแล้วชาวโลกรู้สึกอย่างไรกับพระองค์ท่านบ้าง ในครั้งพุทธกาลทุกครั้งของการแสดงธรรมของพระพุทธองค์เมื่อพระพุทธองค์แสดงธรรมจบเนี่ย ชาวบ้านจะประทับใจปลื้มใจแล้วเข้ามากราบพระพุทธเจ้าแล้วก็ บอกกับพระองค์ว่าการแสดงธรรมของพระองค์ เหมือนกับการหงายของที่คว่ำอยู่ เปิดของที่ปิดอยู่ บอกทางแก่ผู้หลงทาง แล้วก็ส่องประทีปนำทางการแสดงธรรมของพระองค์พระองค์ทำเรื่องยากให้กลายเป็นเรื่องง่าย เหมือนหงายของที่มันคว่ำ เปิดของที่ปิดก็เพียงแค่เปิดของที่ปิดบอกทางแก่ผู้หลงทางและก็ส่องประทีปนำทาง คนฟังธรรมพระพุทธเจ้าปั๊บนี่แจ่มแจ้งขึ้นมาบรรลุต่อหน้าพระพักตร์ของพระองค์มากมายเลย อย่างน้อยๆบางคนพอฟังเสร็จดวงตาเห็นธรรม ดวงตาเห็นธรรมกัน เพราะฉะนั้นปัจจุบันบางทีไม่เข้าใจเราทำเรื่องง่ายๆของพระองค์ให้กลายเป็นเรื่องยากขึ้นมา โดยเฉพาะชาวพุทธของเราบางทีพิธีรีตองต่างๆที่เกิดขึ้นมาเยอะแยะเลย อาตมามีโอกาสไปอยู่ประเทศอินเดีย ประเทศเนปาลไปอยู่ปีกว่า ชาวพุทธที่เขาเข้าใจพุทธศาสนาเนี่ยพิธีรีตองจะไม่มีอะไรวุ่นวายมากมาย ท่านอาจารย์พุทธทาสท่านบอกว่าพิธีรักษาไว้ก็ได้แต่รีตองอ่ะตัดมันทิ้งไปบ้างก็ได้ บางทีมันมีรีตองเยอะแยะไปหมดเลยกว่าจะทำอะไรได้แล้วเจ้าพิธียิ่งถ้าเจ้าพิธีเยอะเนี่ยยิ่งมีปัญหาใหญ่ พอจะทำงานแต่ละทีคนนู้นบอกว่าต้องแบบนี้คนนี้แบบว่าต้องแบบนั้นคนนั้นบอกว่าต้องแบบนู้นมันเหมือนกับเราจะแกงขึ้นมาสักหม้อหนึ่งแล้วเอาแม่ครัว10คนมาทำแกงหม้อเดียวเนี่ย นึกออกไหม แกงส้มสักหม้อหนึ่งแล้วให้แม่ครัวสัก10คนมาแกงส้มหม้อนั้นแม่ครัวคนหนึ่งมาจากภาคเหนือคนหนึ่งมาจากภาคกลางคนหนึ่งมาจากภาคใต้คนหนึ่งภาคอีสาน แล้วมารวมกันทำแกงหม้อเดียว ไม่รู้ว่าแกงหม้อนั้นมันจะออกมาเป็นอย่างไร ตรงนี้ที่นำมาฝากก็คืออยากจะสรุปว่าธรรมะของพระองค์พระพุทธเจ้าทำเรื่องยากให้กลายเป็นเรื่องง่ายเพราะฉะนั้นมีอะไรก็ค่อยๆทำความเข้าใจแล้วก็อย่าไปปิดตัวเองว่าธรรมะของพระพุทธเจ้าสูงเกินไปเพราะฉะนั้นคนอย่างเราไม่มีทางเข้าใจถ้าเราบอกว่าเราไม่มีทางเข้าใจชาตินี้ทั้งชาติเราก็ไม่มีโอกาสที่จะเข้าใจคำสอนของพระพุทธเจ้า แต่ถ้าเราบอกว่ารู้สึกยากแต่จะพยายามตรงนี้เริ่มมีทางขึ้นมาละ แต่ถ้าเราบอกว่ามันไม่น่าจะยากเพราะในครั้งพุทธกาล แม้แต่เด็ก7 ขวบก็สามารถที่จะบรรลุธรรมสำเร็จเป็นพระอรหันต์ได้เพราะฉะนั้น ถ้าเราตั้งจิตของเราให้ดีแล้วก็พยายามทำความเข้าใจแบบนี้ มันจะไม่มีปัญหาการศึกษาธรรมะ ฝากญาติโยมนิดหนึ่งลองดูนะ กลับไปพระพุทธเจ้าท่าน สอนเรื่องของธรรมชาตินี่แหละเราก็ลองมองธรรมชาติแล้วก็ลองกลับมาสอนใจตัวเอง เวลาเห็นธรรมชาติเห็นใบไม้ร่วงก็อ้อใบไม้แก่ก็ร่วงอ่อนก็ร่วงเด็กสอยก็ร่วง หนอนกัดกินก็ร่วงลมพัดก็ร่วงมันเป็นธรรมดาชีวิตของเราก็เหมือนกันในที่สุดก็ต้องร่วงหล่นไปเพราะฉะนั้นพอเรามองแบบนี้เรื่อยๆปั๊บต่อไป เราจะไม่มีปัญหาอะไรกับใครแล้วก็ หลักปฏิบัติ จอมยุทธเมื่อเข้าถึงความเป็นจอมยุทธทุกอย่างรอบกายเป็นอาวุธหมดนักปฏิบัติธรรมเมื่อเข้าใจธรรมะทุกอย่างรอบกายสามารถเอามาสอนใจได้หมดลองสอนตัวเองจะเป็นอาจารย์ของตัวเองที่ดีที่สุดด้วยขออนุโมทนาและขอเจริญพร